สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอ้ เหี้ยเกือบสตาร์ทไม่ได้ วันนี้ฝนตกนะครับ ผมต้องไปจูนรถให้ลูกค้านะ เพิ่งเสร็จงานจากตรงนี้นะครับ นึกว่าถนนแห้งแล้วนะเนี่ย ที่ชอบผลงานก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับ คลิปนี้แหละน่าจะประเดิมคลิปแรกนะครับ ที่ผมอัดเสียงไปด้วยแล้วก็ ขับรถไปด้วยนะ เครื่องยังเย็นอยู่ฮะ เดี๋ยวค่อยไปฟังว่าเสียงมันกระหึ่มไหม <coughs> อากาศเย็นโคตรโคตร มันจะดึงๆหน่อยนะครับ <laughs> นี่ผมก็จะไปเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันใหม่นะครับ ผมจะใช้ อี แปดห้า นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บจูนใหม่นะครับ พลังงานทางเลือกใหม่อะนะ น้ำมันยังไม่หมดถังรอให้มันเกลี้ยงๆก่อน ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมยังไม่ได้จูนยิงนะครับ <laughs> ยังไม่พ้นลานอินเลยเนี่ย วิ่งมาสองร้อยเร็ว สองร้อยกิโลนะ แม่งเดินโหดชิบหายเลย มันจะโหดไปไหนเนี่ย เสียงแบบโคตรล่อตำรวจอะปึ๊บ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  ที่มาวิ่งเส้นนี้ผมก็กะจะให้มันระยะทางไกลๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่มันมี อี แปดห้า นะแถวนี้ไม่ค่อยมี หรือมีก็ไม่รู้ ไปละ ไปเส้นนั้นเดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะ มาเส้นเดิมดีกว่า ขอให้ถนนแห้งแล้วนะ <laughs> ผมไม่อยากโดนดีดหัว สเตอร์ที่ใส่อยู่ก็ยังเป็นสเตอร์เดิมอยู่นะ สิบห้าสามสี่นะ เดี๋ยวผมจะลงหลังมาสองฟันนะครับ เป็น สิบห้าสามสอง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เกียร์สี่มัน มันจัดมากอะรอบจัดเกินเครื่องสั่นนะครับ ต้องทดสเตอร์ลงนะครับ ให้ปลายมันมาเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โหเหี้ยเอ้ย กูคิดผิดแล้วเนี่ย กูไม่น่ามาเลยเย้ย ไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคนชอบล้างรถครับ แม่งเลอะไปเถอะ เดี๋ยวค่อยล้างเอา โอ้นึกว่าจะแห้งนะครับ ต้องขับนี่ต่อไปนะฮะ โอ้ ล้อลอยเหี้ย ไม่ต้องถามนะครับว่าบิดลอยไหมลอยนะครับ <laughs> แต่ผมจะเลิกทำแล้วครับ วันนั้นจูนวันแรกเลยจูนเสร็จผมกระแทกครับมาเกียร์หนึ่ง เกือบคว่ำครับ ยกล้อเลยอ่ะ เบอแดกไปเลยเลิกเลยครับ ใจสั่นตุบตุบตุบเลย นึกว่ามันจะไม่ลอยนะครับ ตุ่ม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  Let's go. มีคนถามว่ารถลูกโตออกทริปได้ไหมมันก็ออกได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ตอนลูกหกเอ็ดผมก็ไปพัทยามาให้ดูแล้วนะ มันไปได้หมดแล้วครับ ขอแค่ว่าเราต้องดูแลข้างในอะครับน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยอย่าให้ขาดครับ ผมเป็นคนถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยครับ ผมเลยมั่นใจ ตั้งแต่ทำรถใหม่ไม่เคยลูกติดเลยเนี่ย อ๋อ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  แม่งจะลอยอย่างเดียวเลยอะ ไม่ไหวซะ กลิ่นน้ำมัน อี แปดห้า นี่กลิ่นเหมือนเหล้าองุ่นนะถ้าใครเคยเติมจะรู้นะว่ากลิ่นมันเหมือนเหล้ามากครับ มันไม่เหม็นนะครับ โหคิดถึงเส้นนี้มากเลยไม่ได้มานานนะ ผมปวดมือแล้วว่ะ โอ้ยน้อง โอ้ปวดมือ กำคัดบ่อยแล้ว ปั๊มไหนมี อี แปดห้า บ้างวะ เดี๋ยวต้องหา โอ้ย รถเยอะนะค่อยไปนะ เอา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  ตำรวจ <laughs> เติมครับ เสียงโคตรลั่นเลยท่อ ดังยิบหาย พี่เขาจะมีน้ำใจหลบทางให้เราไหม <laughs> เนี่ยบางจาก เติมตรงนี้แล้วกันฮะ อีแปดห้า มีบนอ นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะเติม อี แปดห้า นะครับ เฮ้ยไม่มีแต่ อี ยี่สิบ วะ เฮ้ยมีเว้ยตรงนู้นนะ อี แปดห้า เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย กูจะกูจะขับได้ไหมวะ อ้าวชิบหายแล้วอ๋อเปิดได้อยู่ อือหือ เอา อี แปดห้า พี่ เฮ้ยทำไมใส่ E แปดห้า เข้าไปแล้วมันรู้สึกขับ smooth วะ เฮียไม่ต้องจูนแล้วมั้งเนี่ย เฮีย โอเคว่ะ ตอบโจทย์ดีครับ E แปดห้า